ค่ะทักทายช่องตุ่มไพรินทร์ค่ะ วันนี้เราก็เข้าสู่ขั้นตอนการอบอุปกรณ์ของใช้ ในโรงเรือนเลี้ยงไหมของเรานะคะ อุปกรณ์ทุกชิ้นที่ใช้ในการเลี้ยงไหม เราก็นำเข้ามาในโรงเรือนแล้วอบพร้อมกัน ค่ะ นี่เราก็จัดเตรียมเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เป็นอุปกรณ์ใช้ทั้งหมด ตะกร้ากำมัง แล้วก็นี่เป็นเครื่องอบ ของเรา นี่เป็นน้ำปูนคลอรีน 150 ลิตร ต่อคลอรีน2ถุง นี่ก็เป็นโต๊ะ รองเท้า ไม้กวาดนะคะ แล้วก็ผ้าปรับสภาพ แล้วก็จะทำการอบ ไปพร้อมกันเลย ค่ะ